บทที่สิบสามป่าหงษสหสมาพินิมิตาสาบุษธรรมตามคีเมฆคารังอุทิตาโลร拉าเสนามารังธานาที่ทำมาวิชินาทิตวันวินิโทตันเตสาเข้าสู่เตชะมังคารานีมานาดีเกมาอิยุติตาสัพพะลัทธิงโหรัมปานาวะกะาเมะมะอัธายัขังขันตีสุทันตะวิชินาทิตวันวินิโทตันเตสาเข้าสู่เตชะมังคารานี นาลาชิลิงคาชาวารังอติมัตตาภูตังทวิจิจากการนาสาวิเนวะสุธาลุนันตังเมดัมภูเสกะวิชินาทิโตวัมินโทตันเตสสาพุนิเตชมังคารานิอุคิตาคัมะขัมะหิทาทะสุธาลุนันตังทาวติโยชนะปะทังคุริมารวันทันตังเอ็นทีพิสังขตามาโนชิตโตวัมินโทตันเตสสาพุนิเตชมังคารานิ กัลวันากถามุธารังอิวาคภินิยาจิตใจยะชุตทาวจนังชนะกายมมชเชสันเตนะโสมะวิชินาที่ตวมินโทตันเตสสาพุตเตชะมังคารานีสัจจาวิหายะมติสัจจากวาท่าเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนังอติอันทาภูตังปัญญาปฏิปะชาริตโตชิตวามินโทตันเตสสาพุตัเตชะมังคารานีนันโทปะนันทภู ชักขังวิภูทั้งมหิทิงปุปปตตินะเทระผูชัเคนะธรรมปยันโตอินทุป,ปะเทถะวิชินาทิตว,วามินโทตันเตสสาพสุทธเจชะมังคารานีทุขาหะทิฏฐิผูชักเคนะสุาทัตหะทังปรัมังวิสุทธิสุทธิมิธิภากาทิฐานังยานะคาเาทนะวิชินาทิตว,วามินโทตันเตสาส,เตสาพสุทธเจชะมังคารานี เอตาปิผู้ชะมังคารังคาระาธาคาทายวะจะโนทินาทิเนสารเตมตันทีนิตวานะเนกะวิพิธานิจุปัฏฐะวานิโมคังสุคังอธิขเมยนานโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายาสภาปานิณนังาาปูเรตวะปรมิสเพเยปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนสัสจัชเชนโสนติเตสยามังคารัง ชยันโตภธยามุเรศกายาตานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชาโยโหหิยัสยัสุชยามังคะเรอปะราชิตาบันลังเกสีเสปฐาวิโปคะเรอภิเสเกสะพพุทธานังอปปัตโตปโมทาติสุนัขัดตั้งสุมาคารังสุปะพาตั้งสุหุทิตังสุขโนสุมุทุโตจะสุยิตทั้ง ขมัจจาริสุปัทธขีนังกายกรรมังวัจกรรมังปัทธขีนังปัทธขีนังมโนกรรมังปานิถิเตปัทธขีนาปัทธขีนานิเกตตวานะรพันทัเตปัทธขีเนวันตุสัพภังคารารักขันตุสัพเทวตาสัมพานุภาเวนะสะทาสุถีพระวันตุเตปวันตุสัพภังคารารักขันตุสัพเทวตาสัมพานุภาเวนะสะทาสุถีพระวันตุเตปวันตุสัพภังคารารักขันตุสัพเทวตาสัมพานุภาเวนะสะทาสุถีพระวันตุเตบที่สิบสี่ ยาเทวตาสันติวิหาราวาสีนีทูเปราเคโพชิตาเรตาหิงตาหิงตำธรรมะทานเนนะพระวันเตปูชิตาสดทิงการนนเตทะวิหารมันถาเรเทราจามัชฌะนวากาจัพีิขาวโวสารามิการนาปฏิอุปสสกาคามาจัเตสานิขามาจกอิสาราปทานะพุตาสุขิตาพระวันตุเตชาราภูชาเยปิจะอัทาสัมภวาสังเสธตาอาทาบวปะ ปาติกานิยานิกังธรรมะวะรังปฏิจเตสัมเพปิทุขัสสการโณตุสังขายังทานตุจีรังสตาตังธรรมโมธรรมัาราจะปุคาราสัง,คงสมมโคพนตุสัมมโควะอัตไยะจะหิตายะจะอัมเหละขันตุสังธรรมโมเพปิธรรมะจาริโนวุทิงสัมปะปุนเนนยามะธรรมเมอริยับปะเวติเตปะสันนาพนตุสัเพปิปน,นิโน พุทธาสาสาเนสัมมาทารังประเวทชันตโตกาเรเทโวปาวัสตุวุธิภายวายะสต,ตานังมหิทังเนตุเมธะนังมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังทมเมนะราชานโนปะชังละขันตุสัปทา บทที่สิบห้าุกขปต,ตาจานิทุคาพยาปต,ตาจานิพยาโซกับปต,ตาจานิโซกาหุนตุสัพเพปีปามีโนเอตาวดาจะอามเหหิสัมผัสทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวะนุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานัางธะทันตุสัทธายดาีศีลังราคันตุสัพพทะาพระวนาพิราตาหุนตุขัดฉันตุเทวาาตาขตา สัพเพพุททาพระรัตปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอระหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามีสัพพโสบทที่16็ดหกอนตุสุพังสุมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัมภั์พุทธาุภาเวนะสุติอนตุนี้รัตตังอนตุสุพังสุมังคารังรัขันตุสัพเทวตาสัมภะธ์รัมมานุภาเวนะสุติอนตุนี้รัตตังอนตุสัพังสุมังคารังรัขันตุสัพเทวตาสัมภะธ เั้าทานหนูาเวนะโสธีหุ่นตุน้ดีเรัตตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะติหาดอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาลัทธตายด้วยการสัจจะบทสวดมนต์พระสูภรพระดและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขเจริจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้ทงปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสยามนนมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมทนาและบทอเมรฟอเทนกเกี่ยวกับถูมงคลพระปิตาและสิริเด่นและสิทธิเดียวก็คงพบไปตลอดจนวมื่อถูมงคลทั้งปวงที่สางหป่มสเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกการด้วยเ